ช่วงที่หนึ่ง
แรง
บ้ายังไงเนี่ย
เออ
มาธรรมดาสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงช่วงเวลากระตุกขวัญสั่นประสาทที่ทำให้คุณผู้ชมช็อกทุกวินาทีครับและนี่คือ
รู้จริงป่ะ
รู้จริงป่ะช็อก
ช่วง Talk of the Shock
การไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ประสบการณ์ช็อกวิญญาณขอความช่วยเหลือตามหาศพที่หกสิบเอ็ด
ค้นหาศพที่หกสิบเอ็ด
เขาติดอยู่ข้างในศพเขาอะยังไม่ได้ออกมาหนำเตยช่วยหน่อยได้ไหมเขาก็ยืนมองแบบน่ากลัวตาแดงๆเขาก็บอกว่าหมดเวลาของเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่านกระทะทองแดงอะค่ะ
และประสบการณ์หลอนทั่วนรก
ถึงรู้ว่าที่นี่คือนรกอะค่ะ
Shock Story จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณโดนผีตามล่า ระวัง เจ้ากรรมนายเวรกำลังรอมาทวงสัญญาแค้น
แคทรัตการและคุณหญิงทิติการจากอาสยาม
และขอต้อนรับสองผู้ร่วมช็อกประจำค่ำคืนนี้ครับคุณแคทรัตกาลและคุณหญิงทิติการจากอาสยาม
แขกร่วมช่องเราในวันนี้นะฮะเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษซึ่งเธอไม่รู้เธอภูมิใจกับความสามารถเธอหรือเปล่าวันนี้มากันทั้งแม่ทั้งลูกเลยฮะ เชิญเลยแล้วกันนะฮะคุณน้ำเตยพรวิบูลย์และคุณแม่นะครับเชิญครับ
และขอต้อนรับผู้มีประสบการณ์หลอนสัมผัสมิติวิญญาณคุณหนามเตยและคุณแม่ครับ
ปกติในช่วง Talk of the Shock นะฮะ บรรดาผู้ร่วมช็อกกับแขกรับเชิญที่มาพูดพูดคุยกันเนี่ยก็มีเรื่องราวช็อกที่ต่างกันไปเริ่มที่น้องแคทกันเลยแล้วกันฮะ
เหตุการณ์มันก็มีอยู่แค่ว่าเราไปทำงานมาไปคอนเสิร์ตมาอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันเหนื่อยมาก
ฮะ
ทีนี้พอเหนื่อยปั๊บนี่เราก็ไปอาศัย บ้านบ้านพี่สาวนอนแต่ทีนี้ พอตื่นมาแล้วเนี่ยพอเปิดประตูออกไป ออกออกห้องไปปั๊บมันไม่ใช่
นี่คือตอนเช้าละ
ตอนเช้าละเฮ้ยนี่มันก็ ก็เช้าแล้วนี่
ฮะ
ทำไม มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนเราตื่นนี่แหละแต่ว่ามันไม่ตื่น
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ละฝันแน่นอนตื่นมาอย่างนี้ประมาณสี่ห้าครั้งเอ๊ะเราตกลงเราตื่นหรือยัง ตื่นไปแล้วล้างหน้าดีกว่าหยิกตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างตื่นสิตื่นฉันไม่อยากอยู่ในห้องแบบนี้
หยิกเจ็บไหมตอนหยิกตัวเองเจ็บไหม
เจ็บทุกสิ่งเหมือน
น้องก็รู้สึกตัว
ล้างหน้าก็เปียกทุกอย่างเปียกหมดเอาละเว้ยงานนี้ ก็มีจะว่าผีก็ก็อาจจะเป็นไปได้ เอ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยพอดีเลยเหรอ
ฮะ
จริงค่ะ
ท่านี้เลยเหรอ
แล้วก็มองเรามองมองอย่างนี้เลยบอก
ผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงผมขาวแล้วก็มองประมาณว่า
ผู้หญิง
อืมอืมอืมมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรอะไรเงี้ยมาทำอะไรแล้วมา แบบเขาหน้าแบบไม่ต้อนรับเราเลยอะ
ไม่ดี
หนูก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะสิ่งไหนที่แบบหนูได้ทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ขอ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 ขมาแน่ที่นี้เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอกลับไปนอนนอนอีกทีนึงปั๊บตื่นมาทีนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง เอาว่าถ้าในครั้งนี้ถ้าเราไม่เจอพี่สาวสองคนในห้องเนี่ยเราคงตายของจริง เราก็ไปเคาะอีกทีเคาะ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 ปั๊บเขาก็ออกมามีอะไรเหรอ
โอ้
พี่ หนูตายหรือยัง
เออถามเลยเหรอ
พี่หนูตายหรือยังพี่เขาบอกเป็นอะไรเขาบอกพี่พี่หนูตายหรือยังบอกเป็นอะไรใช่
ถามพี่สาว อืม อืม อ๋อเขย่าอย่างนี้เลยเหรอเขย่า
เขย่า
เขย่าอย่างนี้เลยเหรอ
คุณฮะคุณฮะคุณฮะเอาเอาเอาประมาณหนึ่งฮะเอา
ใช่เขย่าอย่างนี้เลย
อ๋อ
พอประมาณฮะ
กลัวไม่เห็นภาพกลัวผู้ชมไม่เขย่ายังไงอ๋อเขย่าอย่างนี้
อ๋ออ๋อเขย่าอย่างนี้อ๋อ
เอาพอประมาณนะเอาพอประมาณเอ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
อ
กำนี้กำไร
อ่ะนี่ผีเนี่ยเห็นแคทละ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้น้องหญิงนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ ยังไม่ได้อยู่อาสยามแล้วค่ะ ก็คือเอ่อทำ demo ที่ห้องอัดเล็กๆ ห้องหนึ่งแล้วก็หญิงก็สังเกตเห็นว่าข้างๆโซฟาเนี่ยจะมีซออยู่อันนึง เอ่อจะมีพวงมาลัยห้อยอยู่
ฮะ
แต่ว่าเขาไม่ได้วางเป็นกิจจลักษณะที่เราจะรู้สึกได้ว่าเขาบูชาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิเล็กเคขะอยู่
อ่าวางวางอยู่แค่นั้นเองเราก็เลยด้วยความที่เราอยากรู้
ฮะ
ก็เลยหยิบมาสีเล่น
ฮะ
เด็กอะนะก็โซน
ค่ะในขณะที่กำลังสีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ที่คุมห้องอัดก็บอกว่าป้ายิงห้องอัดได้ละ เราก็วางเลย สีปุ๊บเราก็เหมือนกับกึ่งวางกึ่งโยนเลย
อ๋อเคร่งไป
แล้วก็ อ่าแล้วก็ห้องอัด
ฮะ
แล้ว ร้องร้องร้องไปปุ๊บ มันก็จะมีท่อนที่เราร้องผิดพลาดอะไรบ้าง เขาก็จะหยุดใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเจาะอะไรอย่างงี้ ระหว่างที่เรากำลังรอรอเทคนิคทางด้านนอกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ในหูฟังเราเราก็เราก็ยังใส่อยู่ แล้วเราก็ได้ยินเสียง ดนตรีไทยนะคะ ซึ่งเป็นเสียงสีซอ แล้วเราก็พอร้องเสร็จปุ๊บในคืนนั้น เราก็มาคุยกับเขาแบบนี้ค่ะแบบอุ้ยไฮโซเนาะมีเสียงดนตรีไทยรอแหมระหว่างร้องเพลงด้วย เขาก็บอกว่า ไม่มีนะไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด แล้วก็
เอาแล้วไง
เอ่อที่นี่ไม่มีไฟล์เพลงดนตรีไทย โดยเฉพาะที่เป็นไฟล์โดยเฉพาะที่เป็นไฟล์สีซออย่างเดียว ยิ่งไม่มีใหญ่เลย
เอา
แล้วเขาก็ถามหญิงว่าได้ไปเล่นซอที่วางอยู่ไหม
โอ้โหชนิดครบสูตรเลยฮะ
ทุกอย่างเลย
ฮะ
ค่ะ ก็คือก็คือเขาบอกว่าเออเป็นของครูที่ที่เขานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา
แล้วก็ ให้หญิงไปขอขมา
โอ้โหนี่ก็เจอมากับตัวนะฮะคุณฮะ
ห้องอัด
ทีนี้นะฮะมาถึงเรื่องราวนะฮะประสบการณ์ของการเห็นผีอย่างที่บอกไปนะฮะจุดเริ่มต้นนะฮะ ไปเอางี้ความถี่บ่อยแล้วกันถามน้องน้ำเตยเลยฮะความถี่บ่อยของการเห็นเนี่ยฮะ
ก็คือถ้าเป็นช่วงเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นบ่อย
ฮะ
บางครั้งเคยแบบ เห็นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะจะมีช่วงหนึ่งที่เจอเป็นตัวตัวแบบมานั่งมาขย่มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพที่คุณเห็นมันมันเป็นยังไงฮะเป็นคนร่างเหมือนคนปกติกิจกรรมที่เขาทำนั้นคืออะไรยังไงฮะ
ก็คือจริงๆหนุ่มไปเห็นมันปกติเหมือนกับคนนั่งคุยได้อะค่ะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยจะแตกต่างเขาอาจจะเหมือนกับไม่ได้ชัดนะคะมันอาจจะเหมือนภาพที่มันจะเบลอ
อ๋
บ
หน่อยมันจะ
อ
างๆเบลอเบลอโปร่งแสงอะไรแบบนั้นเป็นต้นใช่ไหมฮะ
โปร่งหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะพี่ป๋อง
ฮะ
โอ้
เห็นว่า มีเหตุการณ์ที่ต้องใช้ชื่อว่าไปยังเลือดเลย
อุ้ย
อืมก็คือตอนนั้นหนำเตยได้ไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอะค่ะที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งอะนะคะระหว่างที่ไปถ่ายก็คือโรงแรมที่เข้าไปเนี่ยค่ะมันก็เป็นโรงแรมที่แบบข้างล่างอะดูดูยังโอเคอยู่อะค่ะแต่ข้างบนเนี่ยมันมันเก่ามาก
ฮะ
แล้วเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าทีมงานทุกคนเนี่ยไม่มีใครนอนเลยค่ะสรุปแล้วทั้งโรงแรมนั้นมีแค่สามห้องก็ระหว่างเข้าไปหนำเตยกับคุณแม่ก็นอนอยู่บนเตียงอะค่ะแล้วก็นั่งดูทีวีอยู่ สักพักทีวีที่มันมีภาพ
อืม
มันก็ติดติดดับดับๆอะค่ะมันเป็นอะไรสักอย่างหนำเลยก็ไม่รู้แล้วสักพักคุณแม่ทำจมูก
เอาละมาละ
ยุบยิบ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 เราก็เรียกพี่หยำเต้ยพี่หยำเต้ย
เริ่มสัมผัสได้แล้ว
โชยมาจากใต้เตียงกลิ่น
หนำเต้ยก็งงอะไรเหรอ
โชยขึ้นมาจนปะทะ
แม่เขาก็
กลิ่นกลิ่นอะไรกลิ่น
จะ
กินสาบอะค่ะ
กลิ่นสาบก่อนสาบก่อนโชยโชยขึ้นมาพอสักพักมันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นเน่าอะค่ะขึ้นมาติดเลยค้างรอบเตียงเราเลย
ฮะ ครับ
ก็ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเตรียมออกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วชัวร์สะกิดบอกไปเถอะ
อืม
พอไปเปิดประตูนะคะ ดึงเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก
เปิดไม่ออก
ฮะ
ใช่หนำเตยอ่า
เหมือนว่าคนดึงเอาไว้ค่ะแล้วตอนนั้นกลัวสุดขีดแล้วกลัวมันจะจับคอดึงไงฮะประตูไม่เปิดทำไงก็ทุบปึ้ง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 
ก็ไม่ออกค่ะ
จนแบบให้หนังเตยโทรเรียกอีกห้อง
ก็เลยโทรศัพท์แต่โชคดีโทรศัพท์ใช้ได้ก็เลยโทรบอกให้น้องมาเปิดให้หน่อย
ใช่
น้องเนี่ยมาเปิดแก๊ก แบบเบาๆ
เปิดเลย
อืมเปิดเลย
นิ่มๆเขาถามมีอะไรเหรอน้องก็บอกประตูเปิดไม่ออกก็สรุปพอเราก็เลยบอกบอกน้องบอกบอกพี่เขาอะค่ะชื่อพี่จิ้นก็เลยย้ายย้ายห้องเราก็เลยไปรวมพลอยู่ด้วยกันสี่คนหมดเลย
ฮะ
อืม
เราก็บอกเขาว่าเออเจออย่างเงี้ยประตูมันเปิดไม่ออกมีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า เออเนี่ยมันอยู่กันตั้งสี่คนแต่เตียงมีสองเตียงไงคะจะนอนกันยังไง
อืม
เขาก็เลยบอกเขาก็โชว์แมนนะคะเขาก็เลยแบบไปหยิบไปหยิบเตียงห้องนู้นมาละกัน
อืม
ก็เลยไปกับน้องของน้องเตยค่ะเขาเดินไปหยิบกันสองคนแล้วก็ยกเตียงมา
ฟุบ
ที่นอนที่นอน
อ่ายกที่นอนมาค่ะฟูกมาโดยที่เขาไม่ได้ดูข้างหลังนะคะ
อืมว่ามันมีอะไร
ใช่เพราะว่าข้างหน้ามันก็เป็นผ้าปูที่นอนสวยหรูใช่ไหมคะก็ยกมาเขาก็ถือเสร็จแต่น้องเตยเห็นแล้วไอ้คนยกก็ไม่ได้ดู ว่าเตียงข้างใต้ให้นอนที่ไม่ได้นอน
ที่นอน ที่นอนอะเลือด
เลือดเต็มเลยค่ะพี่ป๋องเลือดแบบเลือด
คล้ายๆ
เลือด
เลือด
แปลงใหญ่
แห้ง
แห้งๆเกิดกลางเนี่ยนะเออ
แปลงใหญ่เหมือนแบบ
เลือด
ฆาตกรรมแบบ
ยาวแบบทั้งเตียงอะค่ะ เราก็เลยเฮ้ยพี่พี่จิ้นแบบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยไปพาเขามาทำไมอะ
เอาไปคืนด่วนเอาไปคืน
อ๋อ
มันเท่ากับว่าเขาเข้ามาในห้องอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมเฮ้ยเตียงเลือดของจริง
แล้วสรุปแล้วก็คือแบบ น้องหนำเตยอะค่ะก็เรานอนเตียงกันเดียวกันสามคนพี่จิ้นนอนคนเดียวใช่ป่ะคะน้องหนำเตยอะกลัวจนหลับอะค่ะ
ฮะ
อืม
พอหลับเสร็จแล้วแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบลุกขึ้นมาแบบทำแบบ
อืม
หน้าอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคืออารมณ์เหมือนกับเต้น
ใช่ค่ะใช่แบบ
แขกแขกอินเดีย
เป็นแขก
แล้วก็พูดอาบีเดบาอะไรสักอย่างแล้วก็ทำท่าเหมือน
เหรอ
อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนำเตยน้ำตาร่วงแล้วอะค่ะคุณแม่ก็เลยแบบ
สวดชินบัญชร
สุดเสียบัญชรเอาหลวงพ่อโสธรคล้องให้แล้วเขาก็สงบ
อ่ะแล้วก็หลับปกติ
ใช่แล้วซึ่งโรงแรมเนี้ยค่ะพี่ป๋องเปิดหน้าต่างออกมา เป็นวิวดีมากคืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นฮวงซุยจีนแล้วส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะเป็นกุเหล่ากุโหวของ
อืม
อ๋อเหรอโอ้โห
อิสลามอันนั้นนะคะ วิวดีมาก
สองป่าช้าอยู่ใกล้ๆโรงแรม
ก็เลยต้องปิดสองประชาใช่ค่ะ
happy ฮะฮะ
อื ม
คือหนูไปถามเพื่อนด้วยนะคะเพราะเพื่อนหนูเป็นเด็กที่นั่นเขาก็บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาเขาไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยค่ะและที่สำคัญก็คือโรงแรมเนี้ยเป็นคืนสุดท้ายที่เรานอนพอดีเขาจะปิดโรงแรมแล้วเพราะว่าผีมันดุไม่มีคนเข้ามาพักเจ้าของโรงแรมตอนเช้ามาบอกน้องหอมเตยเป็นไงมั่งหลับสบายไหมแต่บอกไม่ค่ะหนูโดนผีหลอกทั้งคืนเจ้าของก็โธ่
อ้าว อืม
ผมก็โดน
อ้าว
สั่งล่า
โอ้
โอ้โห
โหคือสุดท้ายที่แบบน่ากลัวมากเลยนะที่
ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรงแรมนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้โรงแรมนี้ก็ปิดไปแล้ว
และที่สำ
ปิดแล้วค่ะ
ที่สำคัญนะฮะถ้าที่เราทราบข้อมูลของน้องหนำเตยเนี่ยเคยเห็นว่าเคยผ่านประสบการณ์ตายมาแล้วเคยทัวร์นรกมาแล้วด้วย ถ้าจริงยังไงฮะน้องหนำเตยฮะ
ก็คือตอนเด็กๆหนุ่มจะต้องบอกตอนเด็กๆหนุ่มติ๊กค่อนข้างดื้ออะค่ะ
ฮะ
ค่ะก็คือแบบ เคยไม่ตั้งใจเรียนเลยอะค่ะเด็กๆไม่เคยอ่านหนังสือสอบอะไรเลยดื้อมากๆแล้วก็จนมีอยู่วันหนึ่งหนุ่มติ๊กก็นอนกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีหนุ่มเตยมีน้องอะค่ะ
ฮะฮะฮะ ฮะ
ระหว่างนอนอยู่ คืนนั้นมันนอนไม่หลับเลยอะค่ะ
ฮะ
มันเหมือนกับมันมีความรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับอึมครึมมันนอนไม่ได้อะค่ะสรุปสักพักหนึ่งเห็นผู้ชายสองคนใส่จงกระเบนสีแดงมายืนอยู่ปลายเตียงอะค่ะ
ฮะ
ซึ่งคนแบบนี้หนุ่มไปเคยเห็นในหนังผีหนุ่มเตยก็ไม่คิดว่าเขาจะมีตัวตนจริงแล้วมายืนอยู่ปลายเตียงเราอะค่ะ
ฮะ
เขาก็ยืนมองแบบน่ากลัวตาแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสักพักเขาก็บอกว่าหมดเวลาของเจ้าแล้ว แล้วสรุปเขาก็กระชากหนุ่มเตยขึ้นไปอะค่ะให้ไปกับเขาหนุ่มเตยก็ตอนนั้นแล้วหนุ่มเตยก็ชักดิ้นใหญ่เลยใช่ค่ะแต่ว่าเขามาสองคนแล้วเขาดึงสองมือก็
อืม พยายามต่อสู้
แล้วก็หลุดไปแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะให้มองพ่อแม่แบบครั้งสุดท้ายหนุ่มเตยก็มองพ่อมองแม่มองหนุ่มตัวหนุ่มเตยยังนอนอยู่เลยนะคะแล้วก็มองตัวน้องหนุ่มเตยอะค่ะก็มองแบบทุกคนหลับกันหมดเลยอะแบบไม่มีใครรู้เลยว่าหนุ่มเตยต้องไปแล้วอะค่ะหนุ่มเตย
อืม ตอนเราส่งเสียงดังมาแบบแม่พ่อช่วยด้วย
โหกรี๊ดสุดเสียงร้องแบบพ่อแม่ช่วยด้วยช่วยด้วยเขาจะไปแล้วเขาจะเอาลูกไปแล้วอะไรเงี้ยไม่มีใครได้ยินเสียงหนุ่มเตยทุกคนหลับหมดสรุปหนุ่มเตยสั่งลาเสร็จลูกต้องไปแล้วนะเขามารับไปแล้วหนุ่มเตยก็ลงไปอะค่ะ ลงไปเสร็จข้างล่างเนี่ย มันแบบมันจะมืดๆเหมือนเรามองฉากด้านหลังอย่างทางเนี้ยมันจะมืดๆเราก็จะมีควันมีอะไรแบบ เดินเดินผ่านไปก็จะเจอกระทะทองแดงอะค่ะ ถึงรู้ว่าที่นี่คือนรกอะค่ะ
เห็นเป็นกระทะทองแดงเลยเหรอ
กระทะทองแดงมีจริงๆนะคะ
ใบเล็กใบใหญ่เหมือนที่
ฮะ
เริ่มเลยอะค่ะแต่ที่สำคัญในนั้นแบบมีคนอยู่ในกระทะแบบ น่าจะเป็นร้อยเป็นพันอยู่ที่อยู่ในกระทะอะค่ะแล้วทุกคนแบบร้องโหยหวนแบบกรีดแบบกรีดแล้วก็จะมีเหมือนกับคนคอยกระทุ้งไม่ให้คนเวลาลงเขาจะหนีอะเขาก็ไม่ให้ขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนก็กรีดกรีดหนุ่มตีรู้เฮ้ยเฮ้ยหนูอายุเท่านี้เองหนูตกนรกแล้วเหรอตอนนั้นหนูก็เดินแบบร้องไห้อะเดินมาเรื่อยๆแล้วก็แบบ จะมาเจอต้นงิ้วอะค่ะ
ฮะ
ต้นงิ้วมีจริงๆนะคะแล้วสูงมากสูงแบบสูงสุดลูกหูลูกตาแล้วก็มีหนามเยอะๆแล้วก็มีคนแบบปีนเยอะมากอะค่ะ
ปีนต้นงิ้วอยู่
ค่ะก็หลังจากที่เห็นต้นงิ้วเสร็จก็มาเจอเขาพามาพบคนคนหนึ่งอะค่ะ ก็คือท่านพญามัจจุราชตัวองค์ใหญ่มากแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์มันก็โหของจริงแบบ ตัวใหญ่มากแล้วข้างหน้าท่านจะมีหนังสือเล่มใหญ่ๆอะค่ะ
ฮะ
ท่านก็ให้เราต้องนั่งคุกเข่านะคะเราก็นั่งคุกเข่าเขาก็บอกให้เราคุกเข่าเขาก็บอกว่าเขาก็ถามชื่อเราก็บอกชื่อเขาก็ดูเขาก็ท่านก็จะเปิดเปิดดูอะค่ะ แล้วท่านก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาตายหรอก ที่ให้มาเห็นวันนี้ เพราะว่านรกมันล้นแล้วอะค่ะท่านบอกเห็นไหม ที่ไม่มีอยู่แล้ว ท่านบอกว่าถ้าเรามีโอกาสได้กลับไปอะ อยากให้เราไปเป็นสื่อที่จะบอกให้คนอะทำความดีเยอะๆทำบุญเยอะๆเพราะว่าเรื่องตรงเนี้ยคือมันมีจริงๆบาปบุญคุณโทษมันมีจริงอะค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็เหมือนใครมาถีบอะค่ะปึ้งแล้วก็เข้าร่าง
เข้าร่าง
แล้วก็กลับแล้วก็กอดแม่จำได้ว่าไปกอดแม่แบบแล้วไปร้องไห้แบบจากร้องแบบร้องแบบชักเลย
คุณตื่นขึ้นมาเลย
มันมันกลับไงคะมันพอมันกลับมันก็เพือกแล้วก็แบบกอดแม่พ่อยังงงอ่ะเป็นไรเป็นไรหนูก็ฝันว่าไม่ได้ฝันเมื่อกี้เขาเอาลูกไปแล้ว
แต่แม่กอดร้องไห้ใหญ่เลย
อ๋อคุณก็เหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เขาเอาลูกไปแล้ว เนี่ยค่ะ
ผู้ชมครับ
เออ
เรื่องของคนที่สามารถเห็นสิ่งลึกลับได้เนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นรกสวรรค์นี่มีจริงหรือเปล่าแล้วก็ไอการเห็นผีเนี่ยมันเป็นความสามารถที่เป็นเป็นคุณหรือเป็นโทษกันแน่ลำพังเราสองคนไม่มีความรู้หรอกฮะ
ตอบไม่ได้หรอก
ต้องถามลูกพี่ผมฮะ
ดีมากเลย
ต้องเชิญกันเลยฮะอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ
มา เชิญเลยครับอาจารย์
และขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษอีกหนึ่งท่านครับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
ผมถามอาจารย์นะฮะ คนที่มี sixth sense เนี่ย มีความสามารถพิเศษในการเห็นสิ่งลี้ลับเนี่ยถ้าเกิดจะอธิบายทางโหราศาสตร์เพราะว่ามันไม่รู้จะอธิบายทางไหนจริงๆฮะ
ใช่
อธิบายทางโหราศาสตร์ได้ยังไงฮะ
มันมีมีสองประเภทนะครับประเภทแรกเนี่ยคือ เห็นมาตั้งแต่เกิดนะครับนั่นอาจจะเป็นเรื่องของดวงชะตาหรือว่าเรื่องของราศีนะครับโดย
ฮะ
หลักของราศีเนี่ยเรามีอยู่สองประเภทสองราศีนะครับที่มีความสามารถพิเศษนะครับในการเห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
นั่นก็คือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับแล้วก็คนที่เกิดในราศีกุมนะครับสองราศีนี้เนี่ยถือว่าเป็นราศีที่
ฮะ